It's terrifying. That we're meant to be.
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมเฟเดมนะครับวันนี้เรามาเล่นแบบ ของ เอ็กซ์โปเกมอนหรืออะไรโปเกมอนนี่แหละครับ ก็ผมก็วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับวันนี้ก็จะมีดาวให้เก็บ เป็นแบบตากัว โอเค เลเซอร์มาสิ ตรงนี้ยากครับผมเอื้อตกอีกแล้วเอื้อเอื้อ ที่ save น้อยนะครับผม และตกอีกแล้ว ทีเดียวก็ตกเลย เดี๋ยวเราจะลองทำ อุ้ย เจอเจ จะเก็บไม่ เอื้อ นี่ครับทุกคนผมมีวิธีนะครับ วิธีการไปอันที่สองครับ ก็ขึ้นมาบนนี้ เฮ้ยไปไม่ได้ ทุกคนพยายามไปอันที่สองให้ได้ แล้วผมก็ตกมาตรงนี้แล้วผมก็กระโดดกลับไปทำไมเนี่ย เอาใหม่ครับเราจะไม่โกง เราจะ โกงนะครับผม โอ้ยทุกคนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม
ก็ได้รับการรับรองจาก WHO เหมือนกัน ดังนั้นก็อยากจะให้เชื่อมั่นในความปลอดภัย คำถามคือประเด็นที่เป็นปัญหาเนี่ยค่ะวัคซีนผิดยี่ห้อให้เนี่ย ตอนนี้ ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนผิดยี่ห้อทำหนังสือชี้แจงไปนะคะ ชี้แจงไปที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
โอเค
ส่งหนังสือชี้แจง
ทุกคนครับน้องผมเป็นอะไรอีกแล้ว
การฉีดวัคซีนผิดยี่ห้อค่ะ ทีนี้ค่ะประชาชนที่ไปฉีดวัคซีนก็บอกว่า ก็ไม่ได้เลือกหรอกว่าจะฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไร ส่วนตัวมองว่า
โอเคครับทุกคนพี่มันไฟแล้วเนี่ย โอเค วิ่งผ่ามา เขามากเลยครับเอ้ย ตรงนี้ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสักทีหนึ่ง ทะลุไปเลย โอเค เฮ้ย เอือ ไม่คิดจะมีที่ save มันจริงๆเหรอ เอ้ย ผมรู้ว่ามันมีที่ save น้อยก็ ไปดูช่องที่แท็กได้ครับว่ามันมีที่ save เท่าไหร่แล้วก็ไปนับเอาเองนะครับ แต่มันมีน้อยแล้วผมก็กด ย่อไม่ทันนะ พี่แจ๊คก็คือบอกนะคะว่าการ ปรับมุม มองครับ ในนี้ ใน mini world เป็นของมือถือทำยังไง ก็ เนี่ยครับการตั้งค่าครับผมการตั้งค่าเกม นี่ครับมุมมองนี่มุมมองตรงนี้นี่ปรับมุมมองได้เลย ผมเล่นมุมมองนี้นะครับ เอ้ยไม่น่าเล่นมุมมองนี้เลย ไม่เกี่ยวนะเนี่ย เราก็ค่อยๆเดินไปชึ้งชึ้งชึ้ง ค่อยๆไปครับทุกคนแล้วก็ตกลงไปนะผม เฮ้ยก็ไปได้ก็ไปได้ไปได้เย้ นะครับทุกคน อีกแล้วเหรอเนี่ย ทุกคนครับถึงว่าแบบนี้ผมไม่ต้องใส่ไปได้เลย ลบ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  ลบเจ้าเลเซอร์ ตรงนี้ยากมากเลยครับผมแล้วก็ตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ เกือบแล้วครับทุกคนเกือบได้แล้ว ผมไม่ต้อง เราจะวิ่งแบบไม่หยุดครับ เฮ้ยแป๊บนึงหยุดก่อน โอ้โห ดีนะกดย่องทันหรือว่าในคอมก็ชิปนั่นแหละครับผม ผมก็ไปไม่ได้เอ้ย ก็ลงไปเลยนั่นแหละ โอ้โหแบบนี้เล่นยากมาก ในมือถือนะครับ แต่ในคอมก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ในมือถือเล่นยากมาก ใหญ่ ลบ ทะลุเลเซอร์ไป ไม่ต้องไปสนใจโอเค โอเค โอเค ให้ไปทางไหน ทางนี้อย่าง โอ้เยี่ยมเลยครับเอ้ยเข้าไป โอ้ยจบ งง ดูเรื่องสิครับผมเอ๊ะรู้ไปเลย โอ้โกโก้คันโอ้โหโกโก้คันช่วยด้วย โอเค ค่อยๆกระโดดครับ เฮ้ยอย่า มันไม่มี save ให้เลย แล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่ครับ ก็แต่แบบนี้ก็สนุกดีนะครับ แต่เขาเขียนว่าเขามันไม่มี save ก็เป็นภาษาจีนด้วยนะครับ แต่ผมอ่านดูมัน เป็น map ของ AZ โปเกมอนไม่ใช่เหรอครับ โอเคมาค่อยๆ โอ้ยต้องแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ น่าจะเล่นยากที่สุด คลิปนี้เป็นคลิปที่เล่น mini world แล้วเล่นยากที่สุดหรือเปล่า วิชุ่งเอ้ย ตก โอเคเราตาย ผมจะลองใช้วิธี นินจาครับ โอเค ชุ่งวิ่งวิ่งชุ่งตึ้งนี่คือนินจาครับผมดู เฮ้ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับ ก็ โอ้ย คลิปนี้ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับ ผมแต่อาจจะ ทำให้ผ่านอีกคลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้ bye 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 ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ bye bye เดี๋ยวเจอกันในครั้ง เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ bye bye แย่ครับ หยุด